ดีค่ะธนาคาร
สวัสดีค่ะ
ทีที บี ยินดีให้บริการวันนี้คุณลูกค้ามีอะไรให้เราช่วยดูแลคะ
อืมพอดีว่ามีส่วนตัวมีมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งอะค่ะอยากเปิดบัญชีกับ ttb
อ๋ออยากได้รับเงิน สดอ่าเน้นดอกเบี้ยด้วยไหมคะเบื้องต้น
เอ่อเน้นค่ะมีตัวไหนดอกเบี้ยดีๆไหมคะ
ก่อนอื่นนะคะขออนุญาตแนะนำตัวเองนะคะดิฉันนางสาวอนิชาปันประยูรนะคะเจ้าหน้าที่ส่งเสริมธุรกิจสาขาเลขที่ใบอนุญาตนะคะประกันวินาศภัยจะเป็น ห้าเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งสามเก้าศูนย์หกหมดอายุวันที่ยี่สิบสี่เดือนหกสองห้าเจ็ดศูนย์เลขที่ใบอนุญาตประกันชีวิตนะคะห้าห้าศูนย์สามศูนย์ หนึ่งสามสามหนึ่งศูนย์หมดอายุวันที่สิบหกเดือนแปดสองห้าเจ็ดสามค่ะ ลูกค้าสนใจเปิดบัญชีแล้วรับดอกเบี้ยแต่มีความคล่องตัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สามารถถอนได้
ขอ ขอบัตรประชาชนค่ะ ลดหน้ากากให้หน่อยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ปัจจุบันพักอาศัยอยู่บ้านเลขที่สาม
สามทับสี่ค่ะจ้ะ
ค่ะที่เดิมนะคะเบอร์โทรศัพท์
ตามบัตรประชาชนค่ะ
ที่อยู่ปัจจุบันก็ที่เดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ค่ะศูนย์เก้าแปดหกสี่ศูนย์แปดสี่สี่สามค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะขอสาขาขออ่าแสดงสิทธิ์ขั้นพื้นฐานสี่สิทธิ์ของผู้บริโภคนะคะมีสี่สิทธิ์สิทธิ์ที่หนึ่งลูกค้าจะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องสองสิทธิ์ที่สองสิทธิ์ที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ และบริการทางการเงินได้อย่างอิสระสามสิทธิ์ที่จะร้องเรียนเพื่อความเป็นธรรมสี่สิทธิ์ที่จะได้รับค่า พิจารณาค่าชดเชยหากเกิดความเสียหาย อันนี้จะเป็นแคตตาล็อกเงินฝากนะคะ ก็คือมันจะเป็นบัญชีประเภทที่มีนะคะหนึ่งจะเป็นบัญชีเพื่อออม ก็จะมี no fix แล้วก็มีฝากดอกเบี้ยด่วน
อืม
ลูกค้าต้องการระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ก็เราจะมีแนะนำนะคะ ถ้าเป็น no fix ก็คือเอ่อดอกเบี้ยจะเอ่อปีหนึ่งออกสองครั้ง ก็คือสิ้นเดือนมิถุนากับสิ้นเดือนธันวาส่วนดอกเบี้ยด่วนเจ็ดวันโอนเงินเข้าบัญชีให้เลย แต่ว่าถ้าลูกค้าถอนจะถอนก่อนกำหนดจะโดนหักภาษีคืนกลับไปไม่ได้เพราะแบงก์จะหักลูกค้าสนใจเป็นตัวไหนคะ
อืม อืม เอาตัว No Fix ดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวสาขาเอาตัวนี้แนะนำให้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์บัญชี No Fix นะคะ
ค่ะ
เป็น fact sheet ของจำอ่าอ่าบัญชี No เขาเรียกเป็นผลิตภัณฑ์นะคะก็คือชื่อผลิตภัณฑ์ของทางธนาคาร ที ที บี เรียกบัญชี ttb No Fix Account ประเภทบัญผลิตภัณฑ์เป็นบัญชีออมทรัพย์ระยะเวลาในการเปิดในการฝากก็คือไม่กำหนดระยะเวลาการฝาก อ่าจำนวนขั้นต่ำในการเปิดบัญชีครั้งแรกไม่มีขั้นต่ำนะคะและฝากเพิ่มได้ครั้งต่อไปไม่มีขั้นต่ำนะคะแล้วก็ เปิดฝากฝากได้ตลอดอัตราดอกเบี้ยและ และการคำนวณดอกเบี้ยนะคะอัตราดอกเบี้ยต่อปี ณวันที่หนึ่งมิถุนาสองห้าหกแปดมีรายละเอียดดังนี้ ยอดเงินฝากมากน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งล้าน อัตราดอกเบี้ยปกติ ศูนย์จุดสอง อัตราดอกเบี้ยรวมโบนัส ศูนย์จุดศูนย์จุดสอง บวก ศูนย์จุดสาม เท่ากับ ศูนย์จุดห้า อัตราดอกเบี้ยรวมโบนัสก็คือ ศูนย์จุดสอง บวก ศูนย์จุดสาม เป็น ศูนย์จุดห้า จะมีตารางห้อยลงมาเป็นช่องข้างข้างสอง เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเป็นหน้านี้นะคะ ตัวนี้ถ้าถ้าถ้าเกิดจะจะรับดอกเบี้ยโบนัส สามสิบ สตางค์เนี่ย ก็จะมีเรื่องของตัวนี้ อ่า ลูกค้า ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่ซื้อผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตที่ธนาคารกำหนด และเป็นไปตามเงื่อนไขเมื่อชำระเบี้ยประกันภัยปีแรกขั้นต่ำ ห้าแสน บาทต่อปีต่อหนึ่งกรมธรรม์ในเดือนปัจจุบันรับอัตราดอกเบี้ยโบนัสในเดือนถัดไปเป็นระยะเวลาสูงสุด สิบสอง เดือน หรือเมื่อชำระค่าเบี้ยประกันรายปีสะสมขั้นต่ำตั้งแต่ ห้าแสน ต่อปี ภายในระยะเวลา สิบสอง เดือนย้อนหลัง รับอัตราดอกเบี้ยโบนัสพิเศษในเดือนถัดไปและรับต่อเนื่องไปจนถึงเดือนที่ครบกำหนดชำระเบี้ยประกันภัยครั้งแรกของปีถัดไป ยอดยอดก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งล้าน ดอกเบี้ยจะได้พิเศษคือ ศูนย์จุดห้า เฉลี่ยก็คือ ศูนย์จุดห้า เมื่อกี้ แล้วก็ถ้ามากกว่า หนึ่งล้านจนถึง ห้าล้าน ดอกเบี้ย หนึ่งจุดหก เฉลี่ยก็คือ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดมากกว่า ห้า ล้านขึ้นไปถึง สามสิบ ล้าน ดอกเบี้ยจะเป็น หนึ่งจุดเก้า เฉลี่ยก็คือ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ยอดเงินฝากส่วนที่เกิน สามสิบ ล้านขึ้นไป ดอกเบี้ย หนึ่งจุดหนึ่ง เฉลี่ย ศูนย์จุดห้า ลบ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ธนาสถานะกรมธรรม์ต้องได้รับการอนุมัติและพ้นระยะเวลาฟรีลุกของกรมธรรม์ก่อนเท่านั้น ทีนี้มาดูช่องที่นี้ต่อไปนะคะ หน้านี้ก็คือจะเป็นยอดเงินฝาก อ่า
อ๋อคุยไอ้นี่เหรอ
ยอดอัตราดอกเบี้ยปกติทั่วไปของยอดเงินฝาก อ่า น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งล้าน ดอกเบี้ยจะเป็น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยก็คือ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งล้านจนถึง ห้า ล้าน ดอกเบี้ย หนึ่งจุดสาม เฉลี่ยก็คือ ศูนย์จุดสอง ลบ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ มากกว่า ห้า ล้านถึง สามสิบ ล้าน ดอกเบี้ยจะ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ วงเล็บ ศูนย์จุดสอง ลบ หนึ่งจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยอดเงินฝากที่เกิน สามสิบ ล้านขึ้นไป ดอกเบี้ย ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เฉลี่ย ศูนย์จุดสอง ลบ ศูนย์จุดแปด เพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูตรงตัวข้อนี้นะคะ ตัวดอกดาวลิสต์ของเมื่อกี้ข้อสอง ก็จะมาดูข้อ ข้อหนึ่งต่อ ดูข้างล่างได้เลยค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ สำหรับลูกค้าอัตราดอกเบี้ยโบนัสนะคะ เอ่อ ดอกเบี้ยปกติบวกโบนัส ศูนย์จุดสาม ปกติคือ ศูนย์จุดสอง บวก ศูนย์จุดสาม เป็น ศูนย์จุดห้า สำหรับลูกค้าที่มีการลงทุนกองทุนรวมประเภทเงินฝาก ttb ที่มูลค่าของเงินลงทุนเฉลี่ยตั้งแต่ ห้า ล้าน ในเดือนปัจจุบันรับอัตราดอกเบี้ยโบนัสในเดือนถัดไป โบนัส ศูนย์จุดสาม บวก ศูนย์จุดสอง เป็น ศูนย์จุดห้า ค่ะ มากน้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง ล้านรับดอกเบี้ยเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า มากกว่า หนึ่ง ล้านจนถึง ห้า ล้าน ดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหก เฉลี่ย ศูนย์จุดห้า ลบ หนึ่งจุดหก มากมากกว่า ห้า ล้านถึง สามสิบ ล้าน ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้า วงเล็บเฉลี่ย ศูนย์จุดห้า ลบ หนึ่งจุดเก้า ยอดเงินฝากส่วนที่เกิน
อืม
สามสิบ ล้านขึ้นไป ดอกเบี้ย หนึ่งจุดหนึ่ง เฉลี่ย ศูนย์จุดห้า ลบ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ
ค่ะ
อ่า อันนี้เรามาดูข้อนี้ต่อนะคะ อ่า ทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ โดยสามารถเรียกดูข้อมูลอัตราดอกเบี้ยนะ ได้ที่เว็บ เอ่อ ที ที บี ดับเบิลยู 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 ดอท ที ที บี แบงก์ ดอท คอม สแลช ดีโพสิต อินเทอเรส ก็ตัวอย่างการคำนวณดอกเบี้ยโบนัสได้ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ที ที บี แบงก์ ดอท คอม แล้วก็ Deposit Saving Account ttb No Fix นะคะ ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยทุกเดือนในวันในวันสุดท้ายของเดือนโดยหักภาษีณที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนดอกเบี้ยที่ได้รับหากดอกเบี้ยบัญชีดอกเบี้ยที่ได้รับรวมทุกธนาคารเกิน สองหมื่น บาทต่อปีธนาคารจะหักภาษีณที่จ่ายตามเกณฑ์ของสรรพากร อัตราดอกเบี้ยของ No Fix ออกออกทุกเดือนนะคะ
ค่ะ
จำนวนวันที่ใช้ในการคำนวณก็คือปีหนึ่งมี สามร้อยหกสิบห้า วันใช้ตัวนี้เป็นตัวคำนวณนะคะ ยกตัวอย่างมีเงิน หนึ่ง ล้านนะคะ เอา หนึ่ง ล้าน คูณ สามสิบ วัน หารสามร้อยหกสิบห้า
อืม
คูณอัตราดอกเบี้ย สมมติมี หนึ่ง ล้านก็ได้แค่ ศูนย์จุดสอง นะคะ
อืม
นอกจาก สอง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ประเดือนหนึ่งประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าบาทนะคะ
อืมถ้าถ้าหกล้านล่ะคะพอดีถูกรางวัลที่หนึ่งอะค่ะ
อ๋อ ถ้าหกล้านเอาหกล้านคูณสู่เอ่อ
จ้ะ ได้เท่าไหร่คะ
ถ้าหกล้านเป็นดอกเบี้ยปกติไม่ซื้อประกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ไม่ซื้อประกันก็จะเป็นตัวมากกว่าห้าล้านถึงหกล้านถึงมากกว่า มากกว่าหรือก็จะอยู่ที่เอ่อศูนย์จุดสองบวกโบนัสห้าสิบตังค์ข้อหนึ่งข้อหนึ่งก็คือถ้าไม่ซื้อก็ได้แค่ศูนย์จุดสองอะค่ะลูกค้า
อ่าไม่ไม่ใช่หนึ่งจุดหกหรอ
เพราะว่า อ๋อ เดี๋ยวนะ ถ้ามากกว่าแต่มันจะเป็นข้อหนึ่งอะค่ะ แสดงรายการข้อหนึ่งเห็นไหมแล้วช้อยลงมาข้างล่าง
อืม
ลูกค้าจะรับอัตราโบนัสได้ต่อเมื่อ
นึก
ศูนย์จุดสาม ต้องมีประกัน
อ๋อนึกว่าได้ตัวนี้
ต้องมีต้องมีลงทุนกองทุนเฉลี่ยแล้วห้า ห้าล้านบาทขึ้นไป
หรอ
นี่ฮะ
อุ้ยนึกนึกว่าได้ตัวนี้อ๋อเริ่มต้นอยู่ที่
ใช่ เนี่ยโบโบนัสคือ
อืม
ศูนย์จุดหนึ่ง คืออันนี้ ข้อหนึ่ง
อืมอืม
นี่ข้อหนึ่ง ต้องมีการลงทุนซื้อกองทุน เพราะฉะนั้นต้องเอาหกล้านนะคะ
อ๋อ
หกล้านยี่สิบตังค์ค่ะ
อืม
คูณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ หารสามร้อยเอ่อศูนย์เอาหกล้าน คูณจุดสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็คูณสามสิบวันหารสามร้อยหกสิบห้าอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ประมาณเก้าร้อยกว่าบาทค่ะ
อืมน้อยจังเลย
แต่ว่ามันก็มีดอกเบี้ยเข้าทุกเดือนนะคะ
อืมโอเคค่ะ
แล้วก็จะมีเงื่อนไขตัวนี้ก็คือเอ่อทั้งนี้ธนาคารอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้โดยสามารถเรียกดูข้อมูลอัตราดอกเบี้ยปัจจุบันได้ที่อย่างที่บอกค่ะ ดับเบิลยู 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 ที ที บี ที ที บี แบงก์ ดอท คอม เอ่อ deposit interest rate ของอัตราดอกเบี้ย และตัวอย่างการคำนวณของอัตราที่มีโบนัสก็ต้องตามเงื่อนไขของธนาคาร ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยทุกเดือนในวันสิ้นเดือนของในวันสุดท้ายของเดือนโดยหักภาษีหน้าที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนดอกเบี้ยที่ได้รับหักหักดอกเบี้ยในบัญชีออมทรัพย์รวมกันถึง สองหมื่น บาท
ค่ะ
ต่อปีธนาคารจะหักภาษีหน้าที่จ่ายตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากร
อืม
เงื่อนไขหลักก็คือไม่มีขั้นต่ำในการเปิดบัญชีหรือฝากเพิ่มครั้งต่อไป ลูกค้าหนึ่งรายสามารถเปิดบัญชีได้เพียงหนึ่งบัญชี โดยอนุญาตให้เปิดบัญชีเดี่ยวหรือบัญชีร่วมได้นับรวมทั้งบัญชีเดี่ยวและบัญชีร่วม นับรวมทั้งบัญชีเดี่ยวและบัญชีร่วม
รับลงอ่า
ไม่สามารถใช้บริการร่วมกับบัตรเดบิตได้ เงื่อนไขการฝากถอนโอนสิทธิประโยชน์ก็คือไม่สามารถทำธุรกรรมการชำระหักค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายต่างๆได้ เอาไว้รับอย่างเดียว แล้วก็ไม่สามารถใช้บริการหักบัญชีอัตโนมัติค่าบริการต่างๆ ไม่สามารถนำไปใช้เพื่อผูกบัญชีหักโอนออกไปจากบัญชีอื่น แต่สามารถเป็นบัญชีรับเงินจากผู้อื่นได้ สามารถทำธุรกรรมการโอนเงินจากบัญชีไปยังอีกบัญชีหนึ่งของธนาคารทหารไทยธนชาตผ่านช่องทาง ที ที บี Touch ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง กรณีบัญชีร่วมจะไม่สามารถโอนเงินได้ โดยสามารถตรวจสอบยอดเงินคงเหลือเพียงอย่างเดียว
ค่ะ
เพราะเป็นชื่อร่วมไม่สามารถนะคะ ต้องมาสาขาอย่างเดียว สามารถใช้บริการถอนเงินแต่ไม่ใช้บัตรได้ที่เครื่องตู้ เอ ที เอ็ม ที ที บี ธนชาตเพียงใช้รหัสถอนเงินจากการทำรายการฝาก ที ที บี Touch ฟรีไม่จำกัดจำนวนครั้ง การทำธุรกรรมถอนเงินหรือโอนเงินผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารหากรวมกันแล้วมากกว่าสองครั้งตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ครั้งที่สามเป็นต้นไปธนาคารจะเก็บค่าใช้จ่าย ห้าสิบ บาทต่อหนึ่งรายการ นับรวมทุกสาขาทั่วประเทศ ค่ารักษาบัญชียกเว้นค่าค่าธรรมเนียมรักษาบัญชีนะคะ ตัวนี้จะเหลือเงินแค่ ไม่ถึง สองพัน แล้วไม่เคลื่อนไหวก็คือไม่ไม่ไม่เก็บค่ะยกยกเว้นค่าธรรมเนียม
อืม
ค่าธรรมเนียมอื่นๆ จากการให้บริการ ttb No Fix นอกเหนือจากค่าธรรมเนียมที่ธนาคารยกเว้นให้แก่ผู้ฝากดังกล่าว ให้เป็นไปตามประกาศอัตราดอกเบี้ยของธนาคาร ข้อควรระวัง
ค่ะ
หากท่านทำธุรกรรมถอนเงินหรือโอนเงินผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารของ ที ที บี รวมกันแล้วมากกว่า สอง ครั้งต่อเดือนธนาคารจะเรียกเก็บค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมจากค่าธรรมเนียมเรียกเก็บตามปกติหากมีรายการละ ห้าสิบ บาท
ค่ะ
กรณีที่ผู้ฝากไปไม่มาทำธุรกรรมฝากเงินนับตั้งแต่วันที่เปิดบัญชีโดยยอดเงินฝากคงเหลือเป็นศูนย์บาทเป็นระยะเวลา สามร้อยหกสิบ วันติดต่อกันธนาคารจะปิดบัญชีเงินฝากโดยอัตโนมัติตัวนี้
อืม
กรณีที่ผู้ฝากเงินมีการทำธุรกรรมทางการเงินแต่มียอดเงินคงเหลือในบัญชีเป็นศูนย์บาทเป็นระยะเวลา สามร้อยเก้าสิบห้า บาทติดต่อกันธนาคารจะดำเนินการปิดบัญชีโดยอัตโนมัติ
ค่ะ
ช่องทางการติดต่อร้องเรียน ของผลิตภัณฑ์หากท่านสงสัยในในรายละเอียดผลิตภัณฑ์หรือต้องการร้องเรียนสามารถดำเนินการผ่านช่องทาง ดับเบิลยู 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 ที ที บี แบงก์ ดอท คอม ธนาคารทหารไทยธนชาตทุกสาขาหรือ ที ที บี Contact Center หนึ่งสี่สองแปด คำเตือนนะคะเงินฝากที่ ได้รับความคุ้มครองจากสถาบันการเงิน
ค่ะ
ความคุ้มครองเงินฝากตามที่กฎหมายกำหนดโดยปัจจุบันวงเงินคุ้มครองเงินฝากจำนวนเงินหนึ่งล้านบาท ข้อมูลในเอกสารนี้มีมีผลใช้บังคับจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมรวมถึงเงื่อนไข ผลิตภัณฑ์ที่อาจเกิดขึ้นในภายข้างหน้าในกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขธนาคารแจ้งให้ลูกค้าทราบล่วงหน้าผ่านช่องทาง ที ที บี แบงก์ ดอท คอม หรือธนาคารทหารไทยธนชาตทุกสาขา ตัวนี้ จะเป็นบัญชีที่มีความคล่องตัวถอนได้ถ้าผ่านแอปได้ตลอดเลยเป็น
อืม
ทีอาร์
อืม
แต่ถ้าถอนสาขาเป็นข้อควรระวังถอนได้สองครั้งบัญชีร่วมต้องมาทำธุรกรรมที่สาขาทั้งคู่นะคะไม่สามารถถอนที่หน้าตู้ธนาคารได้
เขาจะ ค่ะ โอเค ค่ะ เดี๋ยวขอไปถอนเงินจากกรุงไทยก่อนนะคะเดี๋ยวมาเข้าที่นี่เลย
ได้ค่ะถ้าก็
จากวันนี้ไม่ได้เตรียมมา
ได้ค่ะ มีอะไรสงสัยเพิ่มเติมไหมคะ
อืมไม่มีค่ะ
ค่ะขอบคุณที่ใช้บริการ ที ที บีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ หยุดตรงไหนอะ